สวัสดีครับนี่คือข่าวไซด์โค้งกับผมต้องพุฒิพงศ์นะครับวันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยกับเรื่องราวของฟุตบอลไทยนะครับที่เราได้นำมาเสิร์ฟท่านผู้ชมเนี่ยเป็นประจำทุกวันแบบนี้ครับแต่วันนี้เรามาพร้อมกับสโลแกนใหม่ของช่องคิดไซด์โค้งด้วยนะครับนั่นก็คือเรื่องกีฬาคิดถึงคิดไซด์โค้งครับแต่ก่อนที่จะไปฟังข่าวกันนะครับยังไงฝากไว้ด้วยครับเสื้อคิดไซด์โค้งคอลเลคชันพิเศษนะครับตอนนี้ restock ทุกไซส์แล้วนะครับสำหรับเสื้อเชียร์บอลไทยที่เป็นการร่วมมือกันระหว่างคิดไซด์โค้งโวลและดีไซเนอร์เสื้อบอลมือต้นๆของไทยอย่างเฮดเอกสีสันสวยงามถ่ายทอดเรื่องราวของฟุตบอลไทยในทุกมิติเพื่อพลังของกีฬาความคิดสร้างสรรค์และจิตวิญญาณของศิลปะมารวมกันมันคือบันทึกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ลูกหนังไทยราคา 890 บาทตอนนี้สามารถสั่งซื้อได้ทางเพจ Think Curve คิดไซด์โค้งได้แล้วนะครับ
กลับมาพบกับข่าวไซโค้งเป็นประจำทุกเช้านะครับสกู๊ปเจาะลึกขุมกำลังไทยลีกก็ดำเนินมาถึงสโมสรสุดท้ายแล้วครับนั่นก็คืออยุธยายูไนเต็ดทีมน้องใหม่ป้ายแดงที่ขึ้นมาเล่นในลีกสูงสุดเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์นะครับผลงานปีก่อนต้องบอกว่าเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์ครับเพราะว่าไม่มีใครคิดว่าอยุธยาจะเป็นหนึ่งในทีมที่ได้เลื่อนชั้นเมื่อมองจากขุมกำลังและความพร้อมด้านต่างๆหน้าเสือเนี่ยดูจะเป็นรองหลายทีมเลยด้วยซ้ำนะครับแต่พอลงเล่นจริงๆนักรบอยุธยากลับโชว์ฟอร์มได้ดีเกินคาดการเป็นม้านอกสายตาก็ถือว่าเป็นข้อดีไปนะครับทำให้พวกเขาไม่ต้องแบกรับความกดดันและก็ความคาดหวังจากแฟนบอลนักเตะก็เลยลงไปเล่นในสนามแบบตัวเบาหวิวเลยครับโดยโฟกัสเฉพาะเกมที่อยู่ตรงหน้าเท่านั้นผลงานที่ออกมาเนี่ยมันก็เลยดีมากๆนะครับค่อยๆมองไปทีละเกมเก็บคะแนนไปเรื่อยๆจนในที่สุดอยุธยาก็เข้าป้ายรองแชมป์ไทยลีก2ได้เลื่อนชั้นแบบอัตโนมัติโดยไม่ต้องไปเหนื่อยเล่นในรอบเพลย์ออฟเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ที่สุดนับตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรนะครับคนที่ต้องได้รับเครดิตไปเต็มๆก็คือโค้ชกัสจักรกฤษ สิริวัฒนาศาสตร์ใครจะเชื่อครับว่านี่คือการคุมทีมระดับอาชีพครั้งแรกแต่กลับสร้างแรงกระตุ้นให้กับลูกทีมวางแท็กติกแยบยลไม่แพ้โค้ชที่มีประสบการณ์จนสามารถนำพาอยุธยาไปถึงฝั่งฝันได้สำเร็จนะครับมันก็เลยไม่มีเหตุผลอะไรที่ต้องเปลี่ยนตัวโค้ชโค้ชกัสได้รับโอกาสคุมทัพนักรบอยุธยาลุยไทยลีกในฐานะคนที่พาทีมเลื่อนชั้นขึ้นมาแม้ว่าเขาจะยังไม่มี pro license แต่มันก็ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะอยุธยาได้ดึงโค้ชตุลอรุณ ตุลย์วัฒนางกูรเข้ามาอยู่ในทีมสตาฟแล้วนะครับฉะนั้นโค้ชกัสสามารถเป็นแม่ทัพคอยสั่งการข้างสนามได้เหมือนเดิมครับส่วนขุมกำลังนักเตะอยุธยายังพอเก็บแกนหลักไว้ได้บ้างอย่างในรายของกฤษพรหมบุญสารกัปตันทีมและก็คนสำคัญในแผง back four ก็ยังอยู่นะครับถือเป็นศูนย์รวมจิตใจของน้องๆทั้งในและก็นอกสนามอีกคนก็คือไคเก้เลเมสดาวซันโบที่ยิงระเบิดระเบ้อจนพาอยุธยาคว้าตั๋วเลื่อนชั้นซึ่งก่อนหน้านี้ทำท่าว่าจะย้ายนะครับเพราะเป็นแข้งเนื้อหอมได้รับความสนใจจากหลายสโมสรแต่สุดท้ายตกลงกันไม่ได้เขาก็เลยตัดสินใจฝากอนาคตไว้กับนักรบอยุธยาต่อไปนะครับถือว่าเป็นข่าวดีข่าวใหญ่ของสโมสรและแฟนบอลอยุธยาเลยรวมถึงเวลลิงตัน พริออรี่ครับแนวรับชาวแซมบ้าที่เป็นหัวใจในเกมรับของอยุธยาก็ยังอยู่กับทีมรวมถึงตัวเก๋าอย่างอนุวัติ น้อยชื่นพันธ์โดยรวมแล้วเนี่ยอยุธยาเก็บขุมกำลังหลักไว้ได้ประมาณ 40% เลยนะครับส่วนแก๊งผู้เล่นจาก True Bangkok United ซึ่งเป็นเด็กในคาถาของโค้ชกัสอย่างณัชชา พรหมสมบูรณ์นรากรณ์ แก่นกระโทกแล้วก็ภูวดล พลสงครามถูกต้นสังกัดแม่เรียกตัวกลับไปแล้วครับก็ต้องยอมรับว่าน่าจะส่งผลกระทบต่อทีมไม่มากก็น้อยนะครับเพราะทั้ง3คนล้วนเป็นตัวหลักของอยุธยาเมื่อฤดูกาลก่อนอยุธยาไม่ใช่ทีมที่รวยอู้ฟู่นะครับงบประมาณทำทีมน้อยแทบจะเป็นอันดับต้นๆของลีกก็เลยต้องพยายามใช้เม็ดเงินที่มีอยู่อย่างคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์อาจจะต้องใช้วิธียืมตัวเข้ามาช่วยค่อยๆประกอบร่างทีมขึ้นมาให้มากที่สุดให้มีความพร้อมที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับตัดมาดูที่ขาเข้ากันบ้างนะครับคนแรกที่จะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือสรวัตรเดชมิตรครับจอมเก๋าสายคลาสสิกที่หวนกลับมาใส่สตั๊ดเตะบอลอีกครั้งหลังจากได้รับคำชวนจากโค้ชกัสรุ่นพี่คนสนิทการได้สารวัตรเข้ามาทำให้อยุธยามีตัวทีเด็ดในจังหวะ killer pass เวลาเกมตันๆสารวัตรสามารถลงมาสร้างความแตกต่างได้นะครับยังพอไหวกับการรับบทบาทเป็นตัวโจ๊กเกอร์ลงมาเปลี่ยนเกมส่วนนอกสนามก็ไม่ต้องพูดถึงครับประสบการณ์ของเขาเป็นประโยชน์กับทีมมากสามารถให้คำแนะนำแล้วก็ปลุกเร้าน้องๆในทีมได้สร้างบรรยากาศสนุกสนานในห้องแต่งตัวทำให้ทุกคนผ่อนคลายและยังเป็น PR ชั้นดีให้กับสโมสรนะครับในฐานะอินฟลูเอนเซอร์ในโซเชียลมีเดียเรียกว่าอยุธยาได้ประโยชน์จากสารวัตรทั้งขึ้นทั้งร่องเลยครับส่วนในแดนหน้าก็ได้เวโรจน์หอกจอมเก๋าเข้ามาเพิ่มมิติในเกมรุกครับบอกชื่อเวโรจน์ไปหลายคนน่าจะงงแต่ถ้าบอกว่าชื่อชนานันท์ ป้อมบุปผาทุกคนคงร้องอ๋อขึ้นมาทันทีหลังจากหมดสัญญากับ BG ปทุมยูไนเต็ดเขาก็ไปเปลี่ยนชื่อและมาเริ่มต้นเส้นทางใหม่กับอยุธยานะครับและนอกจากนี้นะครับอยุธยายังได้ตัวระดับไทยลีกอีกหลายคนเข้ามาเสริมครับไม่ว่าจะเป็นจักรกฤษ ลาภตระกูลกับวัฒนากรสวัสดิ์ละครคู่หูจากอุทัยธานี FC ที่หมดสัญญาก็ตบเท้าเข้ามาสู่อ้อมอกของนักรบอยุธยารวมถึงวรุณเมฆมุสิกโกมือ2จาก True Bangkok United ก็เข้ามารับบทบาทเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งที่นี่นะครับและสดๆร้อนๆก็คืออิราฟานดอเลาะดาวเตะสารพัดประโยชน์ดีกรีทีมชาติไทยของ BG ปทุมยูไนเต็ดที่มาอยู่ในแผนการนำทีมของทัพกระต่ายแก้วครับเขาก็เลยตอบรับข้อเสนอยืมตัวจากอยุธยาเพื่อมาหาโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องซึ่งก็น่าจะเข้ามาช่วยทีมได้ไม่มากก็น้อยละครับส่วนโควต้าต่างชาตินะครับอยุธยาคว้า2แข้งแซมบ้าอย่างเอดูอาโดคาวแล้วก็เดียโก้คาริโอกาเข้ามาเสริมเกมรับแล้วก็เกมรุกนะครับวางฮยอนซูกองหลังสมขาวที่อยู่ในทีมชาติเกาหลีใต้ชุดคว้าเหรียญทองฟุตบอลชายเอเชียนเกม 2018 ที่ประเทศอินโดนีเซียซึ่งทีมชุดนั้นเนี่ยก็มีซนฮึงมินอยู่ด้วยนะครับแล้วก็เนสตอร์อัลเบียชกองกลางชาวสเปนิชที่ย้ายมาจากลีกอินเดียขณะที่แข้งอาเซียนก็คว้าดีแลนเดอร์บรูเกอร์มิดฟิลด์เชิงรับชาวฟิลิปปินส์ที่ผ่านประสบการณ์เล่นในไทยลีกกับนครราชสีมามาสด้า FC มาแล้วเข้ามาเสริมเกมตรงกลางสนามคอยเป็นตัวสกรีนบอลก่อนถึงแผงเกมรับนะครับสลับมาดูฝั่งขาออกกันบ้างอย่างที่บอกไปแล้วนะครับ True Bangkok United เรียกภูวดล พลสงครามณัชชา พรหมสมบูรณ์แล้วก็นรากรณ์ แก่นกระโทกกลับไปช่วยทีมในปีนี้เพราะต้องลงเล่นถึง5รายการส่วนในรายของทีกวินจันทร์ศรีกับสรายุทธอยู่สืบเชื้อก็กลับไปอยู่กับเมืองทองยูไนเต็ดหลังจากหมดสัญญายืมตัวขณะที่อังเดรหลุยไลเต้ดาวยิงจอมเก๋าที่เพื่อนๆในทีมเรียกว่าลุงหลุยส์เนี่ยนะครับก็ปิดฉากเส้นทางกับสโมสรและย้ายไปลงเล่นในไทยลีกกับราชนาวีซึ่งเซอร์เด็ดจะเด็ดมีลาภคุมทัพอยู่ในช่วง pre-season อยุธยาลงอุ่นเครื่องไปหลายเกมครับได้เห็นข้อผิดพลาดเยอะก็พยายามปรับจูนแก้ไขกันไป ซึ่งอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนักเตะอีกเพราะตลาดยังไม่ปิดตอนนี้อยุธยาก็กำลังมองหาหลังต่างชาติกับผู้เล่นโควต้าอาเซียนเข้ามาเสริมนะครับโดยในรายของเอดูอาโดคาวแข้งใหม่ที่ย้ายเข้ามาเนี่ยมีโอกาสไม่ได้ไปต่อครับเพราะทำผลงานได้ไม่น่าประทับใจในเกมอุ่นเครื่องถ้าเกิดว่ามองดูขุมกำลังของอยุธยายูไนเต็ดในเวลานี้เนี่ยโครงสร้างก็เริ่มชัดแล้วนะครับซึ่งคิดไซโค้งจะมาจำลองจัดผัง 11 ตัวจริงของนักรบอยุธยาชุดสู้ศึกไทยลีก 2025 ถึง 2026 ให้ดูกันโดยจะเลือกใช้แผนการเล่นในระบบ 4-1-2-3 นะครับ
จะดูพรีเมียร์ลีกดูไทยลีกจ่ายเท่าไหร่ดูช่องทางไหนวันนี้คิดไซโค้งมีคำตอบให้แบบจัดเต็มเลยครับสำหรับคอบอลไทยนะครับต้องบอกเลยว่า AIS เนี่ยเขาใจดีครับรวบรวมลิขสิทธิ์ฟุตบอลไทยมาไว้ในที่เดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นไทยลีก 1 ไทยลีก 2 ไทยลีก 3 บอลถ้วย 2 รายการใหญ่อย่าง FA ครับลีกครับรวมถึงบอลลีกหญิงและบอลลีกเยาวชนต้องบอกเลยว่าซื้อเยอะขนาดนี้เนี่ยหลายคนคงคิดว่าเสียเงินดูแน่ๆแต่คอบอลไทยไม่ต้องกังวลนะครับเพราะแค่คุณโหลดแอป AIS Play ไว้นะครับคุณจะได้ดูฟุตบอลไทยทุกรายการแบบฟรีๆอย่างแน่นอนเลยนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นลูกค้าค่ายไหนก็ตามแต่ถ้าเกิดว่าใครอยากดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกนะครับก็ต้องสมัครแพ็กเกจของ AIS นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามีโปรโมชั่นถึงวันที่ 9 สิงหาคมนี้ครับ199 บาทต่อเดือนเท่านั้นนะครับแต่ถ้าใครไม่อยากเสียเดือนต่อเดือนนะครับก็มีราคาแบบรายปีสำหรับลูกค้า AIS นะครับเพียงแค่ 1,999 บาทต่อปีซึ่งจะได้ความคุ้มจุใจเพราะคุณจะได้ดูความเคลื่อนไหวของบรรดาทีมจากพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลแชมป์พรีเมียร์ลีกเชลซีแชมป์สโมสรโลกปีล่าสุดหรือรายการอย่างพรีเมียร์ลีกซัมเมอร์ซีรีส์ที่มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลงทำการแข่งขันรวมถึงรายการสำคัญก่อนเปิดฤดูกาลอย่างศึกคอมมูนิตี้ชิลด์ระหว่างลิเวอร์พูลกับคริสตัลพาเลซบอกได้เลยนะครับว่าใครที่ซื้อรายปีไปเนี่ยจะได้เห็นฟอร์มผู้เล่นใหม่ของทีมรักก่อนใครเพื่อนเลยซึ่งผมอยากจะอธิบายท่านผู้ชมแบบนี้นะครับว่าฟุตบอลปรีซีซั่นเนี่ยสามารถดูได้ทาง Monomax ส่วนฟุตบอลรายการ Summer Series สามารถดูได้ทาง AIS Play แล้วก็ Monomax ทั้งคู่เลยครับแต่ถ้าใครฟังที่ผมบอกไปแล้วเนี่ยอยากย้ายค่ายมาเป็นครอบครัว AIS อยากอัปเกรดมาใช้รายเดือนหรือเปิดเบอร์ใหม่กับ AIS ช่วงนี้ก็จะมีแพ็คพิเศษครับกับ 5G Max Play Premier ราคาเพียงแค่ 699 บาทต่อเดือนเท่านั้น จ่ายราคาต่อเดือนเท่านี้ครับ แต่ว่าได้ดูพรีเมียร์ลีกยาวๆทั้งซีซั่นเลยนะครับ แถมได้ทั้งโทร แล้วก็ความจุเน็ตเนี่ยแบบคุ้มเห็นๆเลยครับ หรือใครสนใจเน็ตบ้านครับ AIS 3BB Fiber 3 ครับ ดูพรีเมียร์ลีกจอใหญ่สะใจกว่า ลูกค้าใหม่สมัครเน็ตบ้านเร็วแรงเต็มสปีด พร้อมความบันเทิงสุดพรีเมียม จากกล่อง AIS Play Box เริ่มต้นที่ 798 บาทต่อเดือน ราคานี้เนี่ยรวมแพ็กเกจพรีเมียร์ลีกแล้วนะครับ ลูกค้าปัจจุบันนี้นะครับสมัครแพ็กเกจเสริมรายเดือน 199 บาท หรือว่ารายปี 1,999 บาทได้เลยครับ ซึ่งมันจะตอบโจทย์ความคุ้มจุใจทั้งพรีเมียร์ลีกที่จะได้ดูแบบเต็มอิ่ม 1 ซีซั่นเต็มๆ รวมถึงช่องข่าวบันเทิงสารคดีแบบเต็มรูปแบบที่ AIS Play แล้วก็ Monomax เนี่ยจัดหามาให้นะครับ ต้องบอกเลยว่าคุ้มจุใจครับบอลไทยบอลพรีเมียร์ลีกนะครับครบจบที่เดียวที่ AIS Play ครับ
ตำแหน่งผู้รักษาประตูแน่นอนครับวรุษเมฆมุสิกจะเข้ามาเป็นมือหนึ่งของทีมด้วยประสบการณ์ที่ผ่านร้อนผ่านหนาวกับ BU มาทุกรูปแบบโดยมีดาวรุ่งอย่างณรงค์ศักดิ์เนื่องวงศาดีกรีทีมชาติไทยชุด U19 เป็นตัว support อยู่ข้างสนามส่วนมือ 3 คือธีรัตน์นาคชำนาญโค้ชผู้รักษาประตูของทีมที่ลงชื่อเป็นนักเตะด้วยเผื่อเกิดกรณีฉุกเฉินขึ้นนะครับแบ็กซ้ายกฤษพบุญสารกัปตันทีมจองสัมปทานเป็นตัวจริงแน่นอนนะครับมีความเจนจัดในเกมเป็นผู้นำในสนามและคุ้นเคยกับระบบของโค้ชกัสโดยมีวัฒนากรสวรครเป็นตัวสอดแทรกแบ็กขวาจิรวัตรจันทพงศ์เป็นแกนหลักของทีมตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วมาปีนี้เขาก็น่าจะได้โอกาสยึดตำแหน่งตัวจริงต่อไปนะครับโดยมีอัศราวุธช้างทองเป็นตัวสอดแทรกพร้อมเบียดแย่งชิงตำแหน่งเพิ่มความเข้มข้นในสนามซ้อมคู่เซนเตอร์ครับเวลลิงตัน พริออรี่จอง1ตำแหน่งนะครับไม่เจ็บไม่แบนยังไงก็ต้องมีชื่อเข้าลงสนามเป็นคนบัญชาการเกมรับคอยสั่งการเพื่อนๆให้เข้าใจจังหวะการเล่นไปในทิศทางเดียวกันส่วนคู่ขาก็น่าจะเป็นวังฮยอนซูครับกองหลังตัวใหม่ที่เพิ่งดึงเข้ามาผ่านประสบการณ์ในเคลีกมาแล้วก็จะเข้ามาช่วยแบ่งเบาภาระของเวลลิงตันโดยมีวรวุฒิสถาพรที่เพิ่งดึงกลับมาจากหนองบัวพิชยะและพันธการเกษมกุลวิไลเป็นตัว support เมื่อใครคนใดคนหนึ่งเจ็บส่วนเอดูอาโดคาวเนี่ยก็อย่างที่บอกไปแหละครับคือรอเวลาแยกย้ายเท่านั้นมิดฟิลด์ตัวรับครับพัสกรเบี้ยวทุ่งน้อยน่าจะได้ออกสตาร์ทก่อนเล่นดีตั้งแต่ปีที่แล้วมีพละกำลังขยันวิ่งตัดเกมตรงกลางแบบไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยโดยมีดีแลนเดอร์บรูเกอร์เป็นตัว standby รวมถึงจอมเก่าอย่างอนุวัติ น้อยชื่นพันธ์ครับคู่มิดฟิลด์ตรงกลางนะครับปังอิรฟานดอเลาะการันตีตำแหน่งตัวจริงครับด้วยดีกรีแล้วก็ฝีเท้าถ้าไม่ได้ลงสนามเนี่ยคงแปลกมากครับอุตส่าห์ไปขอยืมมาจาก BG แล้วซึ่งเขาจะเข้ามาเพิ่ม energy ตรงกลางสนามให้กับอยุธยาโดยมีสารวัตรเด็ดมิตรพร้อมรับบทเป็น super sub ลงมาเปลี่ยนเกมในครึ่งหลังนะครับถ้าเกมดูตื้อๆตันๆและต้องการความคิดสร้างสรรค์สารวัตรคือคำตอบครับรวมถึงยังมีณัฐพลวรสุดอีกหนึ่งดาวเตะอดีต BG ปทุมเป็นตัว standby อีกคนด้วยส่วนอีกคนก็น่าจะเป็นเนสตอร์อัลเบียชมิดฟิลด์ชาว Spanish เป็นตัวครีเอทีฟเกมสวิตช์บอลสั้นบอลยาวแล้วก็ยังมีจุดเด่นที่การสอดขึ้นไปทำประตูโดยมียาเซียอิสลามีปินโตเป็นตัวสำรองซึ่งดาวเตะปาเลสไตน์เหลือสัญญาอีก6เดือนนะครับและต้องการพิสูจน์ตัวเองเพื่อสัญญาฉบับใหม่ตัวรุกฝั่งขวาครับเดียโก้คาริโอการิมเส้นชาวบราซิลจะเข้ามาเติมความจี๊ดจ๊าดความจัดจ้านนะครับโดยมีเนติธรแก้วเจริญกับวีรพงษ์อ้นเพียรดาวเด่นจากไทยลีก3จากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพเป็นตัว standby ฝั่งซ้ายครับจักรกฤษ ลาภตระกูลน่าจะได้ออกสตาร์ทก่อนประสบการณ์ในไทยลีกของเขาน่าจะช่วยเข้ามาเติมเต็มเกมรุกของอยุธยาได้เป็นอย่างดีแหละครับโดยมีกฤษณพลบุญชารีปีกร่างเล็กที่ยืมมาจาก BU เป็นตัว support ส่วนกองหน้าเนี่ยจะเป็นใครไปไม่ได้แหละครับนอกจากไคเก้เลเมสดาวยิงประจำทีมที่ผลิตสกอร์ได้แบบเป็นกอบเป็นกำในไทยลีก2แล้วก็มีเวโรจน์ป้อมบุปผาเป็นตัว standby พร้อมลงมาเปลี่ยนเกมในครึ่งหลังนะครับอยุธยาเนี่ยเป็นทีมที่หาข้อมูลยากมากนะครับเป็นทีมที่ซุ่มเงียบผมก็ทำเต็มที่แล้วละครับได้เห็นภาพประมาณนี้ซึ่งด้วยงบประมาณทำทีมแล้วก็ขุมกำลังเนี่ยอยุธยายูไนเต็ดก็ต้องอยู่กับความเป็นจริงนะครับเป้าหมายที่พวกเขาหวังเนี่ยก็คือการอยู่รอดในไทยลีกส่วนเรื่องที่หลายคนกาหัวอยุธยาว่าเป็นทีมเต็งตกชั้นนี่ไม่ใช่เรื่องแปลกเรื่องใหม่อะไรนะครับเพราะย้อนไปตอนอยู่ไทยลีก2ก็ไม่มีใครคิดว่าอยุธยาจะได้เลื่อนชั้นแต่สุดท้ายมานอกสายตาทีมนี้ก็ได้เลื่อนชั้นแบบอัตโนมัติทั้งที่เตรียมทีมช้าที่สุดและในวันนี้ก็เหมือนเดิมครับแสงไม่ต้องครับเดี๋ยวสังเคราะห์เองถ้ารอดตกชั้นได้ก็ต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าตอนเลื่อนชั้นขึ้นมาอีกเลยครับ
และทั้งหมดคือข่าวไซโค้งในวันนี้นะครับ ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเราและเป็นกำลังใจให้กับชาวคิดไซด์โค้งด้วยนะครับและอย่าลืมครับเรื่องกีฬาคิดถึงคิดไซด์โค้งวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ